จะโดนบูดบูดแนวรากเหง้าของบรรพบุรุษนะคะสุรินทร์เราจึงใช้คำว่าสระโอดอชดานอหนูก็คือโดนตาหรือดวงวิญญาณของบรรพ นะ ทีนี้ เหลือเวลากี่นาทีในหนึ่งชั่วโมง โอ้หมดแล้วทั้งนั้นเดี๋ยวจะสรุปนะคะสรุปในเรื่องของประเพณีแซนโดนตา คุณครูให้หนูวันนี้ในเวลาแค่ห้าสิบนาทีนี้ให้หนูรู้เรื่องที่มาของความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณและก็เรื่องราวเกี่ยวกับขนมนมเนยที่นำมาใช้ประกอบในการแซนโดน และที่มาของที่เราเรียกว่าโดนตาคำตรงนี้คุณครูบอกนะ โดนหมายถึงผู้หญิง โดนมาถึงหมายถึงผู้หญิงนะสระโอดอชดาหนอหนึ่งนอหนูหมายถึง หมายถึงผู้หญิงหรือบรรพบุรุษฝ่ายหญิง ตาคือบรรพบุรุษฝ่ายชาย ไม่มีโดนกระเทยนะ ไม่มีโดนตุ๊ดนะ แต่เป็นโดนตานะคะเป็นโดนตา นี้นะคะอันนี้พูดหยอกมีความสุขกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ทีนี้ในเดือนสิบของเรานะคะลูก ปีนี้ ปีนี้เราได้ กำหนดการจัดวันโดนตาของจังหวัดสุรินทร์คือวันที่สิบเอ็ดนะจ๊ะวันที่สิบเอ็ดก่อนวันจริง วันจริงก็คือวันที่สิบสามวันที่สิบสี่วันที่สิบสามเราจะไปจูนก่อน เครื่องจูนต่างๆขนมนี้ซอมกระบองนักเรียนพูดซอมกระบอง ซอมกระบองนี้นะคะแสดงถึง รู้ไหมว่าแสดงถึงอะไรเนี่ย แสดงถึงความรักสามัคคีกลมเกลียวกัน นึกว่าหมาล้มซอมกระบองแล้วตัวนี้ล่ะลูก อ่า อันนี้คือซอมอะไร อันนี้คือซอมอะไร อันซอมออก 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 อันซอมออกแสดงถึงความรักสมัครสมานกลมเกลียวกันและไม่ทิ้งกันตลอดไป จะทุกข์จะสุขจะต้องประคับประคองและกอดกันไปอย่างเหนียวแน่นไม่มีการทิ้งกัน นี่คือความรักความอบอุ่น เปรียบดังเหมือนสถาบันครอบครัวจะต้องมีความรักความอบอุ่นตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงวงตระกูลจะต้องให้เป็นแบบเหมือนซอมออกไม่ทิ้งกันนะไม่หันหลังให้กันอะไรมันมีนัยยะหลายอย่างเพราะฉะนั้นขนมที่คุณครูให้หนูรับทราบมานี่คือขนมที่เป็นสิริมงคลที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม นะโอเคนะ สัปดาห์หน้าคาบหน้านะคะ ครูจะให้หนูเห็นของจริงนะคะ นั่นก็คือเหมือนนมเลยข้าวอ่าเรียกอะไรคะ อาหารคาวหวานและประกอบพิธีเซโนค่ะโอเคไหมคะ อ่าโอเค เอานั่งตัวตรง นั่งตัวตรง ถ้าใครไม่นั่งตัวตรงไม่ต้องไปทานข้าวเที่ยงเลย อ้าวหัวหน้าบอกทำความเคารพ จ้า
คนเพื่อน
มา
ถ่ายรูปนะคะ เป็นเป็นรูปนะคะ
เดี๋ยวด็อกเตอร์จะบินไปขี่เครื่องบินอีกไม่ได้ถ่ายเลย
อันนี้ ถ่ายรูปให้หน่อย
ภาพนิ่งเนาะ
อ่ากด ตรงกลางเลย
โอเคได้
อาจารย์ขอให้ สุริยาค่ะเราให้ป้ายมา
ไปด้วยเราไปเหนือ เราไปใต้หวานเราไปเหนือหวาน กล้องไหนกล้องไหน